ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับบึงกาฬอยู่ติดกับจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็อยู่ติดแม่น้ำโขงเหมือนกันด้วยฝนตกน้ำหลากส่งผลดีกับชาวบ้านที่ออกไปกรีดยางไม่ได้ครับจึงออกไปหาปลาขายสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวครับชาวบ้านหาดแห่ครับอยู่ที่ตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับนี่แหละครับก็ออกไปจับปลาตามลำห้วยลำน้ำสาขาแม่น้ำโขงกันอย่างคึกคักนะครับหลังจากฝนตกต่อเนื่องหลายวันทำให้แหล่งน้ำต่างๆที่รับน้ำจากแม่น้ำโขงมีปริมาณมากครับและปลาหลายชนิดชุกชุมด้วย
ป่ะ
ชาวบ้านบอกว่าฝนตกต่อเนื่องหลายวันกรีดยางไม่ได้ครับจึงรวมกลุ่มออกหาปลาตามลำห้วยที่มีน้ำไหลมาจากเขาภูวัวและที่ไหลไปจากแม่น้ำโขงปลาที่ได้ก็มีหลายชนิดนะครับคุณผู้ชมเช่นปลาหมอปลาตะเพียน
ปลาเนี่ยเลยปากกา อันนี้ปลาคาวิไทยวะ
ปลาขาวปลาหมอช้างเหยียบนอกจากนำปลาที่หาได้ไปกินเองแล้วนะครับปลาสดๆได้รับความสนใจจากประชาชนและชาวบ้านที่ขับรถผ่านนี่แหละครับพอเขาขับรถผ่านเห็นชาวบ้านหาปลาได้ต่างก็อุดหนุนซื้อปลาสดๆกับชาวบ้านตามวิถีชนบทเรียกได้ว่าสร้างรายได้ดีในช่วงน้ำหลากครับ
ยกเอายกเอาโลดนึงก็ยกเอาโลดแล้วเนาะ ปลาตองนะเรา ไป เลือกให้เราเนี่ย
มีรายงานว่าพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้งแปดอำเภอจากฝนที่ตกต่อเนื่องส่งผลให้มีมวลน้ำสะสมปริมาณมากไหลลงแม่น้ำโขงนะครับประกอบกับมวลน้ำเหนือจากจังหวัดเลยและหนองคายรวมทั้งน้ำจากลำน้ำสาขาในฝั่งลาวไหลลงไปสมทบทำให้ช่วงนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขง ในภาพรวมถือว่าเพิ่มสูงขึ้นครับ